สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้าน วันนี้เอาสามท่าแก้ปวดเมื่อยขาและน่องมาฝากนะคะ ปรับก่อนป่วยนะคะ เราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เริ่มท่าแรกด้วยชานุศีรษะนะคะ พับขาขวา เอาขาขวามาวางที่หน้าขาด้านในนะคะ นั่งให้เต็มกระดูก ทั้งสองข้าง เอ่อ กระดูกสะโพกทั้งสองข้างให้ติดพื้นราบๆนะคะ วางมือข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูง ยืดลำตัวขึ้นนะคะ เอาหัวไหล่ลง ไม่ยืดหัวไหล่ขึ้นนะคะ ลำตัวกับท้องเขม่วท้องนะคะ ให้หลังเป็นเส้นตรง หายใจเข้า หายใจออก ยืดตัวค่ะ ถ้าใครไปถึงปลายเท้า ให้ถ้าเข่างอให้เอามือไว้ที่น่อง แต่ถ้าไหวให้จับปลายเท้านะคะ ค้างเท่าที่ไหวนะคะ ใครไปต่อได้หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางคางไปที่น่องนะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ หายใจเข้าขึ้น ยกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกค่อยๆลดลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาขวาค่ะ ขาซ้ายวางไว้บริเวณต้นขาด้านใน กระดูกรองนั่งสองข้างนั่งให้เต็มค่ะ สะโพกห้ามบิดนะคะ ให้ปรับให้เป็นแนวเดียวกันกับเท้านะคะ วางมือข้างลำตัวหายใจเข้า เหยียดแขนขึ้น ยกมือพนมสองข้างค่ะ หายใจออกเอามือไปจับปลายเท้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอก หายใจออกงอศอกลงค่ะ ไม่ไหวแล้วเอาแค่นั้นค่ะ มองไปที่ปลายเท้าค่ะ เพื่อไม่ให้กระดูกสันหลังโค้งนะคะ แต่ถ้าใครไปต่อได้ เอาศีรษะก้มศีรษะลงติดเข่าเลยค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆขึ้นยกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกวางมือค่ะ เอาขาขวาค่ะ ไปวางด้านข้างค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วปลายเท้าซ้ายวางแบบนี้ค่ะ วางมือข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาเล็กน้อย เอามือขวา เอามือทั้งสองข้างจับที่ปลายเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกลดศีรษะลงค่ะ ค้างไว้ค่ะ ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณขาด้านหลังค่ะ บริเวณหลังและเอวสะโพกได้ยืดนะคะ สำหรับท่านี้หายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือขวาวางที่เข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นค่ะ แล้วหายใจออกค่ะ เอามือซ้ายไปจับที่เท้าขวา ถ้าไม่ถึงให้แตะไว้ที่สะบักได้นะคะ แต่ถ้าใครถึงเท้า ให้หายใจออกแล้วบิดตัวตะแคงขึ้นนะคะ ให้มองลอดศอกไปหาเพดานนะคะ ท่านี้จะช่วยบิดสะโพกและขาด้านขวานะคะ หายใจเข้าขึ้นกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกค่อยๆลดมือลงค่ะ ร่างกายเราจะมีทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นนะคะ ค่อยๆขยับนะคะ เวลาเปลี่ยนท่านะคะ เพราะว่าถ้าขยับเร็วไปนี่อาจจะเกิดอาการอัก เอ่อ อาการบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าทำเร็วๆนะคะ เส้น ถ้าเส้นล็อกเส้นพลิกอะไรเงี้ยไม่คุ้มนะคะ เวลาฝึกโยคะค่อยช้าๆนะคะ ค่ะ เหยียดขาซ้ายไปด้านข้างค่ะ พับขาขวา พับขาขวาเปิดเข่าออกไปด้านข้างนะคะ นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะ ใครกระดกไปเท้าซ้ายได้กระดกไปเท้าซ้ายค่ะ เอามือข้างลำตัวหายใจเข้าค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆน้อมตัวไปจับปลายเท้าค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกงอศอกลงค่ะ ลดศีรษะลงหายใจเข้าออก ผ่อนคลายสบายๆนะคะ หายใจเข้าออกไว้ ลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้าขึ้น ยืดแขนตึงค่ะ หายใจออกค่อยๆ เอามือซ้ายจับหัวเข่าขวา หายใจเข้ายืดลำตัว หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปทางด้านซ้าย เอามือขวาจับปลายเท้าซ้ายแล้วหายใจเข้า หายใจออกบิดลำตัวขึ้น มองลอดแขนขวาไปหาเพดานค่ะ ค้างไว้นะคะ อย่าให้สะโพกด้านขวาลอยนะคะ กดสะโพกไว้ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย เอาขาซ้ายเก็บเข้ามาค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะ ร่างกายจะได้ยืดเหยียดเพิ่มนะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ